สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ B The BIRD Channel นะครับผมกับเกม Line Rangers นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสุ่ม Gacha เกียร์กันนะครับผมซึ่งเป็นค่าเกียร์ที่ดูดีเลยนะครับผมที่แรกผมกะว่าจะเก็บ ruby สัก ห้าพัน ruby หรือว่า เจ็ดพัน ruby เนี่ยไว้สุ่มเกียร์ในเดือนหน้านะครับ แต่ผมคาดว่าก็น่าจะเป็นตัวที่มาโหดแต่ผมจะใช้ตั๋วในการสุ่มตัวเอานะฮะส่วนตัวตัวในเดือนนี้นะครับผมก็จะไม่สุ่มนะเพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่โหดเท่าไหร่นะฮะน่าจะไม่ปรับเปลี่ยน meta ได้มากเท่าที่ควรนะครับ ก็เกียร์ที่ผมจะสุ่มก็จะเป็นตู้นี้นะครับ ตู้เพิ่มโคลาโบของเอ่อ Doctor Stone นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นถุงมือนะครับธาตุแสงที่มีค่าสามารถที่ดีมากนะครับ มีอัตราการหลบหลีกต้าน skill ค่าใช้จ่ายในการลดแร่นะครับผมแล้วก็อัปเกรดธาตุนะครับที่สำคัญนะอัปเกรดธาตุนะครับผมแล้วก็ปืนฝั่งขวานะครับเป็นการโจมตีรวม แล้วก็โดนแน่นอนแล้วก็ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับผมซึ่งเป็นค่า Ranger ของตู้เกียร์ที่ดีมากนะครับ เป็นค่าตู้เกียร์ที่ดีมากนะครับ ทั้งสองเกียร์เลยนะ มาดูกันนะครับว่า ห้าพัน ruby เนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมคาดว่านะฮะน่าจะได้สัก สาม ชิ้นนะสำหรับเกียร์แสงนะ <laughs> พูดเล่นนะครับผมอ่ะโอเคนะแล้วก็เกียร์โดนแน่นอนของผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลยนะไอตัวโดนแน่นอนนะธาตุน้ำนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มให้มันได้กันนะครับผมมาเริ่มเลยนะ ขอให้ได้สัก สาม ชิ้นนะฮะไอตัวอัปเกรดธาตุแสงถุงมือของเอ่อเซ็นคูนั่นเองนะครับ ส่วนปืนเอ่อธาตุน้ำเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมโอ้ยมาชิ้นแรกก็ได้เลยนะครับ ของอะไรเนี่ย ได้ DS Medusa นะครับผมเป็นเกียร์นะโคลาโบแต่ว่าเป็นเกียร์หกดาวกระจอกง่อยนะฮะแต่ก็เก็บสะสมไว้ครับโคลาโบผมไม่ค่อยย่อยทิ้งนะ ผมจะย่อยตัวเนี่ยปกติทั่วไปทิ้งนั่นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ห้าพัน ruby จะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมแม่เห็นสีทองมา นึกว่าจะได้แล้วนะ โอเค สลับตู้ไปมาหน่อยฟึบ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 หนึ่งสองสามไป ขอให้ได้มั่งฮะถ้าแสง อุ้ย ได้โคลาโบมานะ เป็นค่าเคลื่อนที่ลดระยะเวลาที่สร้างแล้วก็อัตราการหลบ skill นะฮะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เป็นเกียร์ช่องที่เท่าไหร่นะ ลืมดูแล้วนะ เมื่อกี้เดี๋ยวได้มาอีกทีเดี๋ยวค่อยดูนะ อะไรครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งเอ่อเก้าพันเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งพัน ruby นะฮะ เราก็ยังไม่ได้เกียร์สักชิ้นเลยนะฮะปึ๊บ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 แม่สงสัยต้องมาแล้วครับผมรอบนี้เข้าเกมมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะสลับเปลี่ยน Ranger นะฮะที่เรา นี่ เป็นการสลับเรนเจอร์ที่ งงๆครับผมทำให้เกมงงนะครับเราเราเอาธาตุน้ำตัวเราออกเพื่อที่เราจะสุ่มหาเกียร์ธาตุน้ำนั่นเองนะครับให้มันรู้ว่าเออธาตุน้ำเราเนี่ยยังไม่มีอะไรนะหรือเปล่าเกี่ยวอะไรหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยวกับช่างมันนะครับผมไปลุยกันต่อ ได้ปืนมาก็ยังดีนะถ้าไม่ได้ตัวธาตุแสงเพราะว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มเอาในกล่องการันตีเอานะครับผมว่าน่าจะได้บ้างนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็โหยดองต่อไปครับผมเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะฮะ ปึ๊บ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  จะได้หรือเปล่าอย่าให้ต้องได้เปลี่ยนภาษา โอ้โห นะทุกคน สุ่มเกียร์สิสุ่มตัวสิ สักนิดหน่อย ปึ๊บ แปดดาวมันแปดดาวอยู่แล้วไป เดี๋ยวมันกำลังอ้าปากนี่ผมเอาเลยนะไม่ใช่อ้าปากมันกำลังปล่อยมาปุ๊บ นี่เอาเลย ได้หรือเปล่าโหหกดาวเยอะนะแต่เจ็ดดาวและแปดดาวไปไหน นั่นสิ ทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะจะเกลือขนาดนี้นะฮะใน ห้าพัน รูบี้นะครับผม ไปกันต่อครับผม เรื่อยๆนะ เอ้ยได้เกียร์นี่มาแล้วครับผมธาตุแสงมาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ค่าสวยด้วยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่ผมได้อัปเกรดธาตุนะ โอเคครับผมมาหนึ่งชิ้นชื่นใจไปแล้วครับหนึ่งเปราะเห็นไหม ไปกันต่อครับผมขอธาตุน้ำปืน อุ้ยมาชิ้นที่สองแล้วครับผมว่าแล้วครับผมผมต้องการสามชิ้นนะ มาอีกแล้วครับรอบนี้เป็นค่าเกียร์อัปเกรดธาตุที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปรีหาค่าให้มันได้สูงๆนะครับไม่ประมาณเก้าสิบห้าก็ประมาณหนึ่งร้อย เลยนะครับผมโอเคครับผมชิ้นที่สองมาแล้วครับธาตุแสงโอ้เกิดแน่ธาตุแสงในทีมผม ไปกันต่อครับผม ขาดแต่ธาตุน้ำนะทุกคน โอเคโลภมากอุ้ย นั่นไง ขอธาตุน้ำมันก็ให้มาเลยนะครับผมว้าวอะไรวะเนี่ย ได้มาเลยนะโจมตีรวมระยะเวลาที่สร้างสร้างเรนเจอร์ใหม่แล้วก็ ค่า เอ่อ standard ของธาตุนี่ก็ให้มาน้อยเดี๋ยวค่อยไปสลับเอ่อเอาเป็นเอ่อระยะเวลาที่สร้างแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวธาตุน้ำผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลยนะไอเกียร์โดนแน่นอนนะครับนี่ได้มาแล้วโอเคฮะขาดธาตุแสงอีกหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็โดนโจมตีนะหุ้ยแต่หกดาวนี่ออกมาบ่อยมากเลยช่วงหลังๆนะสูตรอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้กดอะไรวะ เราไปสุ่มตัวละครเลยวะหรือว่าเรากดรัวๆเลย เฮ้ยเอาเรื่องนะ ว่าไม่ได้นะอยากได้โดนแน่นอนอีกสักสองชิ้นนะ เออเอาขอปืนธาตุน้ำอีกหน่อยแล้วก็ธาตุแสงอีกหนึ่งกระบอก โลภมากเหลือเกินนะทุกคน อ่ะไป หวังว่ามันจะมาให้นะ โอเค อืม ไปครับผมไหนๆก็จะสุ่มแล้วไอ้มันถึง ห้าพัน เลยนะ ที่แรกว่าจะหยุดนะ แค่ สามพัน ไปก่อนนะ แล้วก็ว่าจะเก็บ ruby ไว้ไปสุ่มในนู้นนะฮะ ช่วง เอ่อ ปีหน้านะครับผม นี่นะจะได้เก็บยาวนะครับถึงปีหน้าเลยนะ อันนี้ผมก็เก็บมาได้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะ เติมไม่ใช่เติมพาร์ทดิเขาเรียกว่าเติมการ์ดนะฮะ ruby นะฮะ login ประจำวันนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับที่มันจะได้ สี่ร้อยยี่สิบ ตัวนะฮะ โอเค เกียร์ไม่มาให้ละ ปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้ต้องให้มันอ้าปากหรือเปล่านะ ถูกปะ เอ๊ะ ถูกหรือเปล่าวะ ต้องให้มันปล่อยออกมานะ ปึ๊บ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 ครบหกลูก แล้วก็กดเลย หกหรือห้านะเมื่อกี้เนี่ย โห แต่ห้าดาวมาเยอะมากเลย เฮ้ย นี่ไงหกดาว แต่เป็นโคลาโบที่ หนึ่ง เออ เป็นโคลาโบหกดาว มาครับผม สองร้อย ruby ครั้งสุดท้าย ครบ ห้าพัน ruby พอดี เฮ้ย ขอแสงมา แสง โอ้โห ไม่ได้ครับผม โอเคครับ ผลประกอบการของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ภารกิจกันนะฮะ ภารกิจทุยภารกิจนะฮะ โอเค สามพัน ruby นะครับ กับการ การันตีนะฮะ ที่จะได้ หกถึงแปด ดาว ในครั้งแรก ไปครับผม หนึ่ง เอา เจ็ด ครั้งนะ สอง สาม สี่ ห้า นะ หก และ เจ็ด ปุ๊บ พุ่ง เฮ้ย นี่เป็นไง เป็นไงครับ เจ็ด ครั้งแสงนะครับ โอเคครับผม ส่วนค่าอัปเกรดธาตุหรือว่าค่า status ในช่วงแรกนะ ที่ได้มาอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ผมได้ สาม ชิ้นแล้วนะ อย่างที่ตั้งใจไว้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าตัวตัวนี้ขอเป็นเอ่อยิงแน่นอนแล้วครับ ขอเป็นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันมีเกียร์อะไรบ้างนะที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปด ดาวนะครับ ตัวอื่นๆหลบหลีกนะ แต่ผมอยากได้ปืนมากกว่านะ ขอมาอีกสักหนึ่งกระบอกนะครับผม มาครับผม รอบนี้ เจ็ด ครั้งเหมือนกันครับ หนึ่ง อ่า สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ดครับผม ไป ปึ้ม เฮ้ย โอ้โห ได้แปดดาว แหม ดีใจ โอ้ ได้ค่าดีนะ เป็นค่าใช้จ่าย หลบหลีก ต้าน skill อัปเกรดธาตุด้วย พอดีเลยครับ ผมได้ปืน บวกกับ เอ่อ ได้ เอ่อ ของตรงกลาง เอ่อ ได้เขาเรียกอะไร ชุดเกียร์ป้องกันนะครับ เอามาใส่ให้กับ เอ่อ ตัวธาตุน้ำที่ผมต้องการใส่ให้มันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์กันนะครับว่า ผมได้อะไรมาบ้างนะครับของสรุปในช่วงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูสรุปกันของเอ่อที่สุ่มในครั้งนี้กันนะครับได้ปืนนะครับมานะครับปืนของสแตนลีย์นะครับผม ก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับเจ็ดดาวนะฮะโดนแน่นอน ธาตุน้ำนะครับส่วนชิ้นกลางได้มาสี่ชิ้นเลยนะครับโดยประกอบไปด้วยไอตัวธาตุแสงนะครับสามชิ้นเลยนะครับผมโอ้โหอัปเกรดธาตุล็อกไว้เลยนะฮะ คุ้มมากคุ้มจัดนะครับผมถือว่าดวงดีนะครับในการสุ่มที่ ห้าพัน ruby นะครับผมโอเคแล้วก็ได้ไอตัวธาตุน้ำแปดดาวนะครับก็คือหมวกกัปตันของริวซุยนะครับมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็ค่าดีด้วยนะเออเป็นค่าที่ให้มาก็คือค่าใช้จ่ายแร่นะครับผมแล้วก็อัตราการหลบหลีก skill ต้าน skill แล้วก็อัปเกรดธาตุนะครับ ส่วน skill ของแปดดาวนั่นเองครับหยุดยั้งการ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูนะครับผมอ่าโอเคถ้าตัวไหนติด buff ของทีมผมเนี่ยศัตรูไม่สามารถลบได้เลยนะ โอเคมาดูส่วนของฝั่งอุปกรณ์ เอ่อ ฝั่งแต่งตัวกันบ้างนะฮะ เหมือนจะได้ไอตัวเขาเรียกอะไรหกดาวมาหรือเปล่า นะเดี๋ยวขอหาดูนะได้ทั้งหมดนะครับสี่ชิ้นเลยนะครับเป็นของเมดูซ่านั่นเองนะครับ อ่า DS เมดูซ่านะครับก็ค่าก็ประมาณนี้เพิ่มความเร็วลดระยะเวลาแล้วก็ต้านลดอัตราการหลบ skill นั่นเองนะครับเดี๋ยวล็อกไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะเอาไปผสมหมดนะครับถือว่าเป็นโคลาโบเนี่ยผมจะเก็บไว้นะฮะส่วนถ้าเป็นเกียร์ทั่วไปเนี่ยผมก็จะไม่เก็บไว้แน่นอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้ล็อกนะ โอเคครับผมผมก็จะอัพแล้วก็เอาไปใส่ให้กับไอตัวเขาเรียกอะไรตัวธาตุน้ำของผมนะฮะนี่ก็คือตัวนี้นะครับผมยังใช้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เออไม่ใช่ ทั้งหมดแล้วกัน ธาตุน้ำนะฮะที่ ยังใช้อยู่ตัวนี้ครับผม ก็คือฟิตนะฮะเอามา combo กับเอ่อไอตัว หลบ skill ไม่ใช่ดิไอตัวนี่นะฮะอยู่ระยะเวลาการออกของศัตรูนั่นเองนะครับเอามาเพิ่มการหยุดเวลานั่นเองนะครับนี่ก็จะใส่ให้ปืนนะฮะในช่องแรกซ้ายมือจะใส่ให้ปืนส่วนช่องที่สองนี่เอ่อคงต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับเอ๊ะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีต้าน skill โอ้โหครบแล้วเดี๋ยวค่อยไปสลับเออผมว่าจะสลับอยู่นะแต่ว่าไม่สลับก็ได้นะเพราะว่าแต่ว่าถ้าสลับก็ดีนะเพราะว่าจะได้ค่าแปดดาวด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกันทีหลังแต่ว่าตัวนี้ใส่แน่นอนเพราะว่าจะเอาปืนมาใส่ให้มันนั่นเองนะครับส่วนมาดูเกียร์ธาตุแสงนะฮะ ธาตุแสงอ่านี่ชิ้นกลาง เราจะเอาไปใส่ให้กับตัวบราวน์นั่นเองนะครับผมอ่า มีบราวน์สองบราวน์สามบราวน์เลยนะครับผมบราวน์ที่หนึ่งนะฮะบราวน์พรานจระเข้บราวน์จระเข้นั่นเองนะฮะตัวนี้ต้องใช้นะเพราะจะเอาให้เจาะเกาะแรงๆเลยนะครับผมอ่านี่ดูนะ นี่ฮะผมบอกเลยมันแน่นอนครับผม แล้วก็บราวน์ตัวที่สองก็จะเป็นบราวน์ตัวนี้ฮะบราวน์นักมายากลนั่นเองนะฮะก็จะเอามาให้ใส่กับตัวนี้นะครับผมอ่า เพิ่มอัตราการซิ่งเลยไหม ถึงมันจะไม่ซิ่งก็ตามนะฮะแต่ว่าเราจะใส่ให้มันนะฮะเพราะว่าเราไม่มีอะไรให้ใส่นะฮะที่เป็นธาตุแสง โอเคเรามาดูบราวน์ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือ นี่ครับผมบราวน์ตำนานร็อกหรือว่าบราวน์ร็อกที่เราเรียกกันนั่นเองนะฮะ เรามาดูก่อนนะครับว่าค่าไอตัวนี้กับค่าโล่ประกายรัศมีจันทรามันต่างกันยังไงฮะ ก็ ต่างกันตรงที่ตัวนี้ไม่มีพลังชีวิตนั่นเองไอโล่เอ่อเกียร์ตัวใหม่ไม่มีพลังชีวิตแต่ว่าที่ดีมากขึ้นก็คือมีอัปเกรดธาตุนั่นเองนะครับอัปเกรดธาตุของเราในตัวบราวน์เรายังไม่มีนะครับผมซึ่งผมต้องการให้มันมีอัปเกรดธาตุมันจะได้ตีแรงมากขึ้นนะครับในการต่อสู้กับ ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผลประกอบการในครั้งนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ ห้าพัน รูบี้ผมคุ้มนะฮะในอย่างในช่วงต้นคลิปนะที่ผมขอไว้นะครับก็คือขอธาตุแสงพูดเล่นๆนะฮะเกียร์อัปเกรดแสงหรือว่าเกียร์แสงนะครับธาตุแสงสักสามชิ้นเออแล้วก็ปืนแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ DS หมวกกัปตันของริวซุยนะฮะโอ้โหถือว่าคุ้มครับผมผมประกอบกันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะฮะที่ใช้ได้จริงๆห้าชิ้น ห้าพัน รูบี้โอ้โหจัดว่าคุ้มจัดนะครับบวกการันตีด้วยนะ โอเคครับผมก็ขอจบการ จบคลิปนะฮะในการสุ่มเกียร์ Line Rangers นะครับประจำโคลาโบของ Doctor Stone ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับส่วนตัวไม่สุ่มนะเออเดี๋ยวมาสุ่มไว้ในเดือนหน้าแล้วกันนะฮะ Doctor Stone ผมขอผ่านแล้วกันบ๊ายบายครับ